สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานใส่เคสในตัว iPad Air 4 ที่ใส่เคสบางคนสัญญาณหรือว่าเสียงมันไม่เข้าในตัวเครื่องครับ ก็คือเวลาใส่เคสที่มีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังปั๊บ เสียงมันจะไม่เข้าหรือคนอื่นจะไม่ได้ยินเสียงเราในการใช้ Google Meet Zoom มันจะตัดเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเรา cancel หรือว่าเราตัดการใช้งานของการใช้ไมค์ตัวเครื่องมันจะตัดเลยนะครับ แต่ปัญหาตัวนี้ผมเจอมากที่สุดก็คือใน iPad Air 4 ที่ใส่เคสเป็นแม่เหล็กอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าไม่ใส่เคสเป็นแม่เหล็กอยู่ด้านหลัง ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ผมทดสอบ วันนี้ผมจะมาทดสอบคือ iPad Air 4 2 เครื่องเลยครับที่ให้ดูว่ามันไม่ได้เป็นแค่ตัวเดียว มันเป็นทุกเครื่อง แล้วข้างหลังก็คือ iPad Pro ปี 2021 ขนาดจอ 12.9 นิ้ว ถ้าใส่เคสมีแม่เหล็กมันเป็นเหมารวมหมดเลยครับ อาจจะเป็นที่ iOS หรือว่า iPadOS ตัวล่าสุดของซอฟต์แวร์ของ Apple นะครับ อาจจะในอนาคตอาจจะรอ Apple อัปเดตอีกที แต่ตอนนี้เป็นปัญหาในการเรียนออนไลน์บ้าง ในการประชุมออนไลน์ ในการบันทึกเสียง ผมเจอมากในการเป็นนะครับ อย่างแรกนะครับ ปกติมันจะได้แบบนี้นะ ถ้าเราไม่มีเคสแม่เหล็กอยู่ด้านหลัง หรืออะไรมาปิดเป็นแม่เหล็กอยู่ด้านหลังนะครับ มันจะแบบนี้ พอเรากดบันทึกปั๊บ เห็นไหมครับ ได้เลย อันนี้คือมันจะไม่มีแม่เหล็กมาดูดอยู่ด้านหลัง มันจะง่ายนะครับในการบันทึกเสียง นี่ เสียงจะเข้าปกติเลย นี่ครับ เสียงมันจะเข้าปกติ นี่ เสียงมันจะเข้าปกติครับในการใช้งาน มาดูนะครับ ในส่วนถ้าเราเป็นปัญหาใช่ไหม ปัญหาของมันคือแบบนี้นะ อย่างแรกนะครับ เคสแม่เหล็ก เราต้องเลือกเคสแม่เหล็กที่ไม่มีแม่เหล็กตรงนี้ดูดอยู่ข้างหลังครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราตั้งปั๊บมันไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แต่ถ้าเราเอาแม่เหล็กทักอย่างมาดูดอยู่ข้างหลังของมันแบบนี้ครับ นี่ ประมาณเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน ที่มันเป็นปัญหานะครับ โล1 2 3 test โล1 2 3 test เห็นไหมครับ มันมีแม่เหล็กครับ โล1 2 3 test เห็นไหมครับ ว่าแม่เหล็กอยู่ด้านหลังแบบนี้ มันดูดแบบนี้ครับ จะทำให้ตัว ไมค์มันไม่รับเลยครับผมนี่เลย เห็นไหมครับ ปัญหาที่ผมเกิด นี่ เห็นไหมครับ ผมจะบันทึกใหม่ใช่ไหมครับ ไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ไม่ได้ เห็นไหมครับว่าปัญหามันอยู่ที่แม่เหล็ก ตัวอย่างเช่น ถ้าผมเอาแม่เหล็กออกนะครับปึ๊บ ดูนะ เห็นไหมครับ ได้เลยครับในการแก้ปัญหาครับ คืออย่าให้มีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังก็พอ ก็คือเลือกเคสที่แบบว่าไม่มีแม่เหล็กอยู่ด้านหลัง แต่ของนิกินที่ผมทดสอบมาก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเราเอาไปตั้งใช้งานคือปัญหาไม่มีครับ แต่ถ้าเราเอามาดูดปั๊บปัญหาคือมันมีแน่นอน เพราะว่ามันเอาแม่เหล็กในการดูดตรงนี้นะครับ โอเคครับ มาดูอีกเครื่องนะครับ มันเป็นไหมเป็นจริงไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเครื่องนะ นี่เลยมาดูเครื่องครับ ขอตั้งก่อน ถ้าตั้งเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับในการใช้งาน มาดูนะครับ อันนี้คือ iPad Air เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้รับเสียงของเราเลยครับ ไมค์มันจะไม่ทำงานเลย เพราะว่ามีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ มันดูดตรงนี้ครับ นี่เลย นี่นะครับ เห็นไหม นี่แหละปัญหาของมันวิธีแก้คืออย่าเอาแม่เหล็กไว้ด้านหลังครับผม เอาออกเลยครับผมเคสตัวไหนที่มีแม่เหล็ก สรุปครับปัญหาที่ผมเจอนะครับ เป็นประมาณเกี่ยวกับเคสแม่เหล็กนะครับ ที่อยู่ด้านหลังเครื่องของเจ้า iPad Air 4 iPad Pro ปี 2020-21 นะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ส่วนมากผมเจอคือ iPad Air 4 นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีเคสแม่เหล็กนี่ บันทึกเสียงไม่ได้หรือว่าบันทึกวิดีโอแล้วเสียงมันไม่เข้าเลยนะครับ นี่แหละครับ พอออกนะครับ เห็นไหมครับ ได้เลยครับ ผมถ้าเอาแม่เหล็กออกด้านหลังนะครับ บริเวณตรงนี้ออก ดังนั้นก็สรุปง่ายครับ คือไม่ได้เป็นที่ปัญหาของเครื่องนะครับ มันเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ทำงาน ต้องปรับปรุงในอนาคตนะครับของเจ้า iPad หรือว่า iPad OS นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ